เขาตัว
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ອ່ານກິນຂ້າວແລ້ວແລ້ວຂ້ອຍຊິໄປແກ້ງໝູ່ຂ້ອຍຄົນໜຶ່ງນະ ແກ້ງໝູ່ຂ້ອຍຢູ່ນອກພຸ້ນເນາະ ຂ້ອຍຊິເອົາຂະໜົມນີ້ໄປລໍ້ສູ່ເພິ່ນເນາະ ຂ້ອຍຊິເອົາອອກໝົດຂະໜົມທາງໃນ ແລ້ວຂ້ອຍຊິຈົ່ງຕັ້ງແຕ່ອັນແຕ່ສົ້ມມັນເດີ ດຽວຂ້ອຍຊິແກະອອກ <laughs> ຂ້ອຍອັນຂ້ອຍຊິເຮັດກະຕິວ່າອັນເອົາຂະໜົມນີ້ໄປໃຫ້ຊຸເພິ່ນກິນວ່າຊຸເພິ່ນອ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດນະ <laughs> ຂ້ອຍລືມບອກເຂົາວ່າຂ້ອຍມາຊື້ຂະໜົມມາກິນ ຂ້ອຍຊິເຮັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ แน่ว่าว่าเขาสิด่าข้อยบ่หรือสิจั่งใด
เอามาขอกินอันหนึ่ง
<laughs> เอาออกมันสิออกได้ มันก็ออกบ่อยากได้ปานใดเนาะ
เดี๋ยวเขาสิแกะมาดู
พอก่อนเคาะมันก็สิออกเลย นี่ข้อยสิเอาขนมเนาะเป็นมันฝรั่งบ่เขาเอิ้น พี่คันมันเอาออกอันหนึ่งได้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวกุกกี้เอ้ย
มาพี่จะออกให้
พอก่อน ข้อยสิแกะก่อนพี่น้องช่างมาแกะยากแกะซา เจ้าซ้อมเด้อย้านเขามาเด้อ
เออได้แหละ
อันทอดทอดขนมก็ยังยากยังซาแท้ว่าสิเป็นจั่งใดเจ้าห้ามหัวเด้อเวลาข้อยเอาไปให้เขาเจ้าอยู่ซื่อซื่อเด้อ เสร็จโจรบัด หั้นน่ะคุกกี้มันคือบ่ได้
เดี๋ยวพี่จะออกให้ยังวะ
มันสิแตกจะออกเนี่ย
มันจะเตะ
นี่ก็สิออกได้
จีขวดเลย
ได้ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว เขาแนมมาอยู่ใด เขาบ่ฮู้ดอกเนาะว่าเราเฮ็ดหยังเนาะ เขาก็ว่าเรามาซื้อขนม อย่าปาก เจ้าสิกินบ่
เอามา
เอาอันหนึ่ง แล้วบัดนี้เราจึงเอาไปให้เขา เฮ็ดได้อย่าพาว
เอ้า
เฮ็ดได้เป็นพี่น้องข้อยสิข้อยสิเฮ็ดให้มันอันเอามาเจียนั่นกินแล้วเอาเจียมาข้อยสิยัดยอดเขา
อันหนึ่งเนาะ เออ
ข้อยสิเอาไปล่อเขาเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้แหละข้อยสิเอาใส่ถุงเนี่ยบัดแล้วจึงให้เขากิน มาเจียมา <laughs> ข้อยสิบ่บาปบ่ ข้อยสิบ่บาปบ่มันนี่วะ อย่าปากเด้อ อืมเนาะข้อยสิพับให้มันคือจั่งซี้เด้อ แล้วมันคือบ่ได้วะ ข้อยสิด่าแล้วมัน ให้ได้กุกกี้มันจะสิคือกุกกี้ นี่พี่น้องคอยสิพับมันคือๆเด้อ
คำกลางคนคือบ่ได้หนัง
ไปพี่น้องบัดนี้คอยสิไปเลยคอยสิเอาไปยื่นให้เขาอ้าวสุเจ้าขนมเด้อห้ามหัวเด้อกุกกี้เด้อเจ้าห้ามหัวเด้อเฮาสิไปเบิ่งกันเลยไปหยอกเขาเลยบัดนี้ บัดนี้เฮาสิไปหยอกเขาเลยเนาะเฮาสิเอาขนมตัวเฮาแกะออกแล้วเลยไปใส่เขายื่นให้เบิ่งดู อืม <laughs> ทุกคนคืออยู่กุกกี้ไปกุกกี้ไป ย่างไปทางกันไป เขาพูดหรอก นี่พี่น้องขนมก็สิเอาให้เขาให้ยั่วให้เขาอยากเลย ใครจะเข้ากล้องด้วยมาเลย หืม
อ้าวตีให้ข่อยแหน่ บ่แน่
ปกติสิบ่ถูกเลยใครสิบ่มีผู้สแปมเจ้า
เอาเบิดเลยทุกคนเลยล่ะว่า ลืม นี่
มีคนสแปมก่อน
ลืมก็บ่ได้
กินข้าวแล้วจะไปเวียไซ
ค่อยเข้าแน่ชุบเจ้า
มื้อ
ฮะ
อันนั้นมื้อนั้นมันมีการแจ้งเตือนสุก อันเพจข่อยมีคนเข้าไปในบัญชีเลย
ไปโลดจะมีอะไรจ้ะ
ติ
อืมมื้อนั้นมันมีการแจ้ง
นี่ชุบเจ้าหมู่เฮาเนาะตอนนี้นะ
ที่มันแจ้งเตือน
ผู้บ่าวมาจ้ะ
คอยว่าขอให้เซ็ตแล้วก่อนถ้าพวกใดสิเข้า
บ่ผู้บ่าวมาจ้ะ
หมู่ผู้สาวคนสวย
เฮ้ย ไว้ผู้บ่าวมาจ้ะ
กุกกี้อย่ายามหลายขนมเจ้านะ
เออสุเพิ่นน่ะกินขนมแล้วขี้ถี่หมูเด้อ
แล้วเออกินขนมกับ
ไม่ได้เพิ่นมาขอ เอาอัน
ขนมกับกล้า
กินขนมก็กินที
เบอร์โทรตั้งมันแฮกง่าย
ซื้อกับกล้าหายอันเดียว
บ่ไปเลยพา
ถ้าเอาจีเมลจ้ะ มันมีขนม
มาขอนะ
อ้าว
แฮกกะย่า
นี่ ดีกว่า
กินแน่
กินโลด
ตายละชออีตา
จักอันหมู่
สองอันเอาตายละชออีตา
จักอันหมู่
สองอันเอา ตัว
เบิ่ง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 หน้าตา
อย่า อย่าวางว่าสิได้เจ๊คำตอบน้ำคอย อย่าคุด
กุกกี้ได้ครับ
เท่านั้นแหละ
เบิ่งหน้าตาเลยเจ้า
หายลวกก่อนนะเฮ้ย
ไม่อยากกินขนมอยู่เจ้า
บอก
คำกล้าเอามาเสลยแล้วเอามากระเจ้ากินแน่
อ้าว ความรู้สึกเลยอยู่เจ้า
เขาชื่อกันไม่ได้
แม่มันที่อยากให้
เป็นจังได
บอกหาย
แม่ที่ แม่
ความรู้สึกเป็นจังได
บ่ได้เขาบ่ให้คำตอบอะ ส่งมาเลยชิ้นชิ้นก็เท่านั้นแหละ
แม่ แม่ที่อยากให้อยู่เจ้า ป้าจะจะพยายามให้
ขี้ที่คำการนะขี้ที่แกงขี้ที่
ก็กุกกี้
ตลอด
แฟนเราสำเร็จกุกกี้มือนี้ เออ มันยังเหลือสามอันหนึ่งเลยเจ้า ขอชื่ออันนึง
ก็
จังไหนใส่วะ
ลายมาจากบ้าน
กับบหลายไปไหน
เนอะ
นี่ยังเหลือสามอันเจ้า
จาก ก้าขึ้นห้อง ตัวหลังคนอ่านคือคนใส่ <laughs> ตัวหลัง
จบคลิปเนาะบัดนี้เนาะจบคลิปเนาะพี่น้องปองไปเออจบคลิปบัดนี้อืมคนบางคนก็ให้หน้าตาจริงจังบ่ได้กินแล้วยิ้มเดี๋ยวจะมัน
อ่ะบ้านหมูไม่ได้กินจ้ะ
นั่นนี่
ป้าพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็สิขอจบคลิปเนาะสงสัยสิได้แกล้งอ่าสิได้หยอกเขาสิได้เฮ็ดใส่เขาบัดนี้เป็นเทื่อเทื่อเทื่อต่อไปก็สิได้เฮ็ดอยู่บ่วะ
บ่เจ้าเจ้าหน้าที่ที่แต่ละที่กะกะเอ้ย
คอมเมนต์มาละลายค่ะจะให้คลิปต่อไปวะ
<laughs> ไม่ได้กินเลย อย่าลืมเนาะอ่าบัดนี้ก็คันมักคลิปพวกเฮาก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์พวกเฮาหน่อยเนาะเพื่อจะได้เห็นคลิปต่อๆไป ก็บ่ได้มีคลิปเพียงดอกหยอกล้อล้อเล่นกันแบบนี้แล้วคลิปเบอร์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 เองบ๊ายบาย